อุบล เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การนำของนางรอยพิมพ์สายพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานที่ปรึกษา ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาได้ดำเนินงานตามภารกิจหลักของเหล่ากาชาดจังหวัด โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการและสมาชิกเป็นอย่างดียิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยต่างๆ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต งานโครงการพระราชดำริ งานส่งเสริมกิจกรรมยุวกาชาด งานจัดหารายได้ งานพระราชพิธี รัฐพิธี ร่วมกิจกรรมต่างๆกับจังหวัด หน่วยงาน และองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆ อย่างสม่ำเสมอแล้ว เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ยังได้จัดทำโครงการพิเศษต่างๆ ซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินงานโดยใช้งบประมาณของเหล่ากาชาดเอง และโครงการที่บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ครอบคลุมทุกกลุ่มอายุดังนี้ เด็กวัยก่อนเรียน เป็นระยะที่สมองกำลังเจริญเติบโต หากเด็กได้รับการพัฒนาที่ถูกวิธี จะทำให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดทำโครงการ กาชาดอุบลร่วมใจ มอบอนาคตที่สดใสให้เด็กไทยในจังหวัดอุบล โดยการมอบของเด็กเล่น ชุดเสริมพัฒนาการ และชุดผ้ากาบบัว ให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 200 ศูนย์ เช่นเดียวกับเด็กในวัยเรียนระดับประถมศึกษา ก็มีการมอบสื่อการเรียนการสอนและหนังสือศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนให้แก่โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 242 โรงเรียน นอกจากนี้ ยังได้ร่วมกับมูลนิธิแมคโดนัลล์ตรวจวัดสายตาและมอบแว่นตาให้กับนักเรียนตามโครงการตรวจวัดสายตาและสุขภาพเคลื่อนที่ ในระดับมัธยมศึกษา ได้ร่วมกับสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ดำเนินโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน อย่างเป็นระบบตามมาตรฐาน ISO ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเป็น1ใน8จังหวัดของประเทศไทย และ1ใน2ของจังหวัดภาคอีสานที่เข้าร่วมโครงการนี้ มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด10โรงเรียน จากความสำเร็จของโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด ทำให้มีโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงการอีกจำนวนมาก จึงได้ขยายเป็นโครงการโรงเรียนเครือข่ายมาตรฐานระบบต้านยาเสพติด ซึ่งมีโรงเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน101โรงเรียน ถือได้ว่าเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีโรงเรียนเครือข่ายมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดของสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเครือข่ายดีเด่นโรงเรียนมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด ของสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย นอกเหนือจากการส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ในสถานศึกษาแล้ว เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำโครงการเยาวชนใจใสร่วมใจป้องภัยสิ่งเสพติด โดยนำนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและนักเรียนแกนนำในโรงเรียนต้นแบบ10โรงเรียนมาเข้าค่ายเพื่อให้นักเรียนรู้จักและเห็นคุณค่าของตนเองเพื่อจะเป็นพลังสำคัญในการร่วมป้องกันภัยจากสิ่งเสพติด รวมทั้งได้จัดทำโครงการประกวดหนังสั้นพลังเด็กอุบลสร้างสรรค์เอาชนะยาเสพติด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาทุกระดับในจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหายาเสพติด โดยการจัดทำหนังสั้นเข้าประกวด เพื่อใช้เป็นสื่อในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของจังหวัดอุบลราชธานี นอกเหนือจากการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหายาเสพติดแล้ว การปลุกจิตสำนึกของเด็กและเยาวชนให้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองในการบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือสังคม บทบาทหน้าที่ของตนเอง เป็นอีกภารกิจที่สำคัญของเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้จัดทำโครงการต่างๆดังนี้ จัดให้มีพิธีสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดและวันสถาปนาเหล่ากาชาดจังหวัดในวันที่ 27 มกราคมของทุกปี รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมยุวกาชาดทั้งในและนอกโรงเรียน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมชุมชนอาสายุวกาชาดทั้งในและนอกระบบโรงเรียน รวมทั้งการจัดการประชุมผู้บริหารโรงเรียนเพื่อขยายเครือข่ายอาสายุวกาชาดให้ครบทุกอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี จัดอบรมอาสากาชาดหลักสูตรวิทยากรอาสายุวกาชาดให้กับครูที่ปรึกษาชุมนุมอาสายุวกาชาดและหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดให้แก่นักเรียนแกนนำอาสายุวกาชาดจำนวน 33 โรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการสนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิต ซึ่งเป็นโครงการที่บูรณาการร่วมกับบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดทำโครงการโภชนาการดีชีวีมีสุข และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นประจำทุกปี เช่นเดียวกับการปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนสตรีได้ตระหนักถึงคุณค่าและบทบาทหน้าที่ของตนเอง เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น สภาสตรีแห่งชาติสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ศูนย์พัฒนาสังคมที่ 74 และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี จัดการอบรมเยาวชนตามโครงการการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันสมควร โครงการเยาวสตรีไทยรู้คุณค่าเอกลักษณ์ไทยใส่ใจอาชีพ ให้กับเยาวสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ตระหนักถึงบทบาทของหน้าที่ของสตรีไทย ตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ประทานให้กับสตรีไทยซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นโครงการสุดยอดเพชรน้ำหนึ่งระดับภาคของสภาสตรีแห่งชาติ และได้รับพระราชทานโล่เกียรติยศ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2555 และในฐานะที่เหล่ากาชาดเป็นองค์กรสตรีได้ร่วมกับองค์กรสตรีในจังหวัดอุบลราชธานี จัดงานรวมพลังสตรีไทยเทิดไท้องค์ราชินี ครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี เพื่อเปิดโอกาสให้สตรีได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของสตรีและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป นอกจากนี้ยังได้จัดเลี้ยงอาหารผู้ด้อยโอกาสให้แก่นักเรียนโรงเรียนอุบลปัญญานุกูลผู้ต้องขังหญิงและมอบชุดของขวัญให้กับผู้ต้องขังหญิง สำหรับประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและภาคบริการโลหิตที่ 7 ในการจัดหาโลหิตดวงตาและอวัยวะเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย และจัดงานวันบริจาคโลหิตโลกเป็นประจำทุกปี เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของการบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะและเชิดชูเกียรติผู้บริจาคโลหิตและหน่วยงานที่ช่วยจัดหาผู้บริจาคโลหิต ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดการอบรมแกนนำอาสาสมัครพร้อมรับภัยพิบัติในอำเภอน้ำขุ่นและน้ำยืนตามโครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา และร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี จัดทำโครงการอาสากาชาดเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติเพื่อสร้างเครือข่ายการติดต่อสื่อสารการเตือนภัยและการบริหารจัดการการบรรเทาสาธารณภัยอย่างเป็นระบบรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยการจัดซื้อวิทยุสื่อสารและชุดอุปกรณ์กู้ภัยให้แก่ทุกตำบลและทุกอำเภอ ในส่วนของผู้สูงอายุ ได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแบบรอบด้านดังนี้ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีผ่าตัดต้อกระจกให้แก่ผู้สูงอายุจำนวนประมาณ 3,500 ราย มอบแว่นตาให้แก่ผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางสายตาจำนวนประมาณ 46,000 ราย ร่วมกับสถานีกาชาดที่ 7 ส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพผู้สูงอายุ การอบรมให้ความรู้ในการดูแลตนเองของผู้สูงอายุ การอบรมอาสาสมัครและผู้ดูแลผู้สูงอายุ การส่งเสริมการถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุ การสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส งานโครงการในพระราชดำริเป็นอีกภารกิจสำคัญของเหล่ากาชาดจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการดังนี้ ออกเยี่ยมคนไข้ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยการมอบชุดของขวัญและเงินสดให้กับผู้ป่วยมูลค่า 1,500 บาทต่อคน เยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนไทย การดำเนินกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัด จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาด การสร้างขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญจะทำให้กรรมการและสมาชิกมีพลังใจและพลังกายร่วมกันในการปฏิบัติงาน ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่สมาชิก จัดโครงการเชิดชูเกียรติสมาชิกอาวุโส ที่ได้เสียสละทั้งแรงกายและกำลังทรัพย์ ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลานาน โดยการมอบเกียรติบัตรและชุดของขวัญจำนวน 70 ราย รวมทั้งออกเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกที่เจ็บป่วย จัดโครงการพัฒนาศักยภาพกรรมการและสมาชิก เพื่อให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์และให้โอกาสสมาชิกได้มาร่วมพบปะสังสรรค์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กระชับความสัมพันธ์และสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างสมาชิก เข้าร่วมประชุมกาชาดจังหวัดภาค 7 การเลือกตั้งคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 19 มกราคม 55 การจัดงานกีฬาสัมพันธ์ 3 หน่วยงานที่สังกัดสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้กรรมการ สมาชิก และเจ้าหน้าที่ได้ออกกำลังกาย และเกิดความสมัครสมานสามัคคี จัดโครงการทัศนศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานกับจังหวัดต่างๆและประเทศเพื่อนบ้านดังนี้ ศึกษาดูงานการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุที่วาสนเวศจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศึกษาดูงานการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบมาตรฐาน ระบบการต้านยาเสพติดที่จังหวัดกาญจนบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ทัศนศึกษาประเทศเกาหลี จัดโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสภากาชาดไทย กาชาดสากล และการใช้เครื่องหมายกาชาดแก่กรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาด ยุวกาชาด และอาสายุวกาชาด นอกเหนือจากกิจกรรมต่างๆที่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีในทุกกลุ่มดังกล่าวแล้ว การปรับปรุงและพัฒนาระบบบริหารจัดการของสำนักงานเหล่ากาชาดให้ทันสมัย ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะสนับสนุนการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการดังนี้ การพัฒนาระบบเว็บไซต์ของเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี www.redcrossubon.org เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมของเหล่ากาชาดให้แก่กรรมการ สมาชิก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสาธารณชนได้ทราบ เปิด Facebook ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี www.facebook.com/redcrossubon หรือ www.facebook.com/group/redcross.ubon เพื่อให้เป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ และติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง ระหว่างสมาชิกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น การปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการนำเสนอผลงานโดยใช้ระบบ LCD Projector กิจกรรมและโครงการต่างๆที่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินมาตลอดระยะเวลา 2 ปี นอกจากจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกกลุ่มแล้ว ยังเป็นผลให้เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของชาวจังหวัดอุบลราชธานีคือ โล่ประกาศเกียรติคุณเครือข่ายดีเด่น โรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดจากสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ รับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณโครงการ สุดยอดเพชรดามหนึ่งระดับภาค จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันสตรีไทย 1 สิงหาคม 2555 จากสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2554 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันสตรีไทย 1 สิงหาคม 2555
ภารกิจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เกิดขึ้นและสำเร็จลุล่วงไปได้เกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมแรง และก็ร่วมทรัพย์ของคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีมาโดยตลอด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีให้ดีขึ้น ดิฉันในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่าน รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาณโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ